พระธรรมโยชูวา บทที่ 4 เมื่อเหล่าประชากรข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปทุกคนแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า จงคัดเลือกชาย12คนจากเหล่าประชากรเผ่าละ1คน และสั่งพวกเขาให้ยกก้อนหินมา12ก้อนจากกลางแม่น้ำจอร์แดนตรงที่เหล่าปุโรหิตยืน และตั้งไว้ในสถานที่ซึ่งเจ้าจะไปตั้งค่ายพักค่ำวันนี้ โยชูวาจึงเรียกชาย12คนนั้น ซึ่งคัดเลือกจากชนอิสราเอลเผ่าละ1คนมาและสั่งว่า จงออกไปกลางแม่น้ำจอร์แดนตรงที่หีบพันธสัญญาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านตั้งอยู่ แล้วแบกหินขึ้นบ่ามาคนละ1ก้อน ตามจำนวนเผ่าของชนอิสราเอล เพื่อเป็นอนุสรณ์ท่ามกลางพวกท่าน ในอนาคตเมื่อลูกหลานของท่านถามว่า หินเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร จงบอกพวกเขาว่า แม่น้ำจอร์แดนแยกออกต่อหน้าหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อหีบข้ามแม่น้ำจอร์แดน น้ำในแม่น้ำจอร์แดนก็แยกขาดจากกัน หินเหล่านี้จะเป็นอนุสรณ์เตือนใจชนอิสราเอลตลอดไป ชนอิสราเอลก็ทำตามที่โยชูวาสั่ง พวกเขาขนหิน12ก้อนจากกลางแม่น้ำจอร์แดนตามจำนวนเผ่าของอิสราเอล ตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาโยชูวาไว้ และยกมาวางลงในสถานที่ตั้งค่ายพักแรมของพวกเขาในคืนวันนั้น โยชูวาให้นำหิน12ก้อนที่เคยอยู่กลางแม่น้ำจอร์แดน ในบริเวณที่ปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญายืนอยู่นั้นมาตั้งไว้ และหินเหล่านั้นยังคงอยู่ที่นั่นจวบจนทุกวันนี้ ปุโรหิตผู้หามหีบพันธสัญญายืนอยู่กลางแม่น้ำตราบจนเหล่าประชากรทำครบถ้วนทุกอย่างตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชาโยชูวา ดังที่โมเสสได้กำชับโยชูวา เหล่าประชากรรีบรุดข้ามแม่น้ำไป เมื่อทุกคนข้ามไปแล้วประชากรพากันมองดูปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นจากแม่น้ำ ชนเผ่ารูเบน กาด และมนัสเสครึ่งเผ่าก็ข้ามแม่น้ำไป พวกเขาคาดอาวุธนำหน้าชนอิสราเอลตามที่โมเสสได้สั่งพวกเขาไว้ มีคนราว 40,000 คนจับอาวุธออกรบต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าบุกไปยังที่ราบเยริโค วันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยกชูโยชูวาขึ้นต่อหน้าปวงชนอิสราเอล และพวกเขายำเกรงโยชูวาตลอดชีวิตของโยชูวาเหมือนที่เคยยำเกรงโมเสส แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า จงสั่งปุโรหิตผู้หามหีบแห่งพันธสัญญาให้ขึ้นจากแม่น้ำจอร์แดน โยชูวาก็ออกคำสั่งแก่ปุโรหิตว่า จงขึ้นมาจากแม่น้ำจอร์แดน ปุโรหิตจึงหามหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นจากแม่น้ำทันทีที่เท้าของพวกเขาแตะพื้นตลิ่ง สายน้ำก็ไหลกลับลงท่วมตลิ่งดังเดิม ในวันที่10ของเดือนแรก เหล่าประชากรข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปตั้งค่ายพักแรมที่กิลกาล ชิดเขตแดนด้านตะวันออกของเมืองเยริโค โยชูวาก็ให้ตั้งหิน12ก้อนที่ยกมาจากแม่น้ำจอร์แดนนั้นไว้ที่กิลกาล เขากล่าวแก่ชนอิสราเอลว่า ในอนาคตเมื่อลูกหลานของท่านถามว่า ก้อนหินเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไร จงบอกเขาว่า อิสราเอลเดินข้ามแม่น้ำจอร์แดนบนพื้นแห้ง เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงบันดาลให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งต่อหน้าพวกท่าน เพื่อพวกท่านจะข้ามไปได้ เหมือนที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านเคยทำให้ทะเลแดงแห้งเป็นทางต่อหน้าเราจนพวกเราได้ข้ามไป ทั้งนี้เพื่อชาวโลกทั้งปวงจะรู้ว่าพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงอานุภาพ และเพื่อท่านทั้งหลายจะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของท่านตลอดไป พระธรรมโยชูวา บทที่5เมื่อกษัตริย์ชาวอโมไรทั้งหมดทางฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนและกษัตริย์ชาวคานาอันทั้งหมดตามชายฝั่งทะเลได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันดาลให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งเพื่อให้ประชากรอิสราเอลข้ามไปได้ พวกเขาก็พากันหวาดหวั่นขวัญผวา ไม่กล้าเผชิญหน้ากับอิสราเอล ในครั้งนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า จงรับหินเป็นมีด เพื่อประกอบพิธีสุนัตให้ชนอิสราเอลอีกครั้ง โยชูวาจึงทำมีดหินและให้ชนอิสราเอลเข้าสุนัตที่กิเบอัตหะอาราโลด ที่เขาทำเช่นนี้เนื่องจากคนทั้งหมดที่ออกมาจากอียิปต์ คือชายในวัยที่ออกรบได้ทุกคนล้วนสิ้นชีวิตในถิ่นกันดารหลังออกมาจากอียิปต์ ทุกคนที่ออกมาล้วนได้เข้าสุนัต ส่วนคนที่เกิดในถิ่นกันดารระหว่างการเดินทางจากอียิปต์ยังไม่ได้เข้าสุนัต ชนอิสราเอลร่อนเร่อยู่ในถิ่นกันดารตลอด40 ปี จนชายทุกคนที่อยู่ในวัยที่ออกรบได้เมื่อออกมาจากอียิปต์ได้สิ้นชีวิตหมดแล้ว เพราะพวกเขาไม่ได้เชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปฏิญาณกับพวกเขาไว้ว่า พวกเขาจะไม่ได้เห็นดินแดนอันอุดมด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้อย่างหนักแน่นกับบรรพบุรุษของพวกเขาว่าจะยกให้พวกเรา บัดนี้โยชูวาจึงทำพิธีสุนัตให้บุตรชายของพวกเขาที่โตพอที่จะแทนบิดาของตน เนื่องจากคนเหล่านี้ยังไม่ได้เข้าสุนัตระหว่างทาง หลังจากประชากรทั้งชาติเข้าสุนัตแล้ว ก็พักอยู่ในค่ายจนหายเป็นปกติ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า วันนี้เราได้กลิ้งความอัปยศแห่งอียิปต์ออกไปพ้นจากเจ้าแล้ว สถานที่นั้นจึงได้ชื่อว่ากิลกาล ตราบจนทุกวันนี้ ขณะตั้งค่ายพักอยู่ที่กิลกาลในที่ราบเยริโค ชนอิสราเอลได้ฉลองปัสกาในเย็นวันที่ 14 ของเดือนนั้น วันรุ่งขึ้นหลังจากพิธีปัสกา พวกเขารับประทานพืชผลจากดินแดนนั้น คือขนมปังไม่ใส่เชื้อและข้าวคั่ว หลังจากนั้นไม่มีมานาตกลงให้ชนอิสราเอลอีกเลย ในปีนั้นพวกเขาเลี้ยงชีพด้วยพืชผลจากแผ่นดินคานาอัน ขณะที่โยชูวาอยู่ใกล้เมืองเยริโค เขาเงยหน้าขึ้น เห็นชายคนหนึ่งชักดาบออกจากฝักยืนอยู่ตรงหน้า โยชูวาจึงก้าวเข้าไปหาและถามว่า ท่านเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ผู้นั้นตอบว่าไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เรามาในฐานะจอมทัพขององค์พระผู้เป็นเจ้า โยชูวาจึงหมอบซบหน้าลงกับพื้นด้วยความเคารพยำเกรงและถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมีพระบัญชาประการใดกับผู้รับใช้ของพระองค์หรือ จอมทัพขององค์พระผู้เป็นเจ้าตอบว่า จงถอดรองเท้าออก เพราะที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ โยชูวาก็ปฏิบัติตาม พระธรรมโยชูวา บทที่ 6 ประตูเมืองเยริโคถูกปิดแน่นหนา ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าออกเลย เนื่องจากพวกเขากลัวชาวอิสราเอล แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า เราได้มอบเมืองเยริโคบรรดากษัตริย์และนักรบของเมืองนี้ไว้ในมือเจ้าแล้ว จงเดินขบวนรอบเมืองหนึ่งรอบ พร้อมด้วยเหล่านักรบถืออาวุธ จงทำเช่นนี้เป็นเวลา6 วัน ให้ปุโรหิต7 คนถือแตรเขาแกะเดินนำหน้าหีบพันธสัญญา ในวันที่7จงเดินรอบเมือง7 รอบ ให้ปุโรหิตทั้ง7นั้นเป่าแตรเขาแกะ และเมื่อเจ้าได้ยินแตรดังยาว จงให้ประชากรทั้งปวงโห่ร้องเสียงดัง แล้วกำแพงเมืองก็จะโค่นทลาย จากนั้นให้ประชาชนบุกเข้าเมืองทุกทิศทาง โยชูวาบุตรนูนจึงเรียกประชุมปุโรหิตและสั่งว่า จงหามหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยมีปุโรหิต7 คนถือแตรเขาแกะเดินนำหน้า แล้วเขาสั่งประชากรว่า จงเดินขบวนรอบเมือง โดยมีกองคุ้มกันติดอาวุธครบมือ นำหน้าหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อโยชูวาสั่งประชากรเรียบร้อยแล้ว ปุโรหิตทั้ง7ถือเขาแกะ7คันต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าเดินนำหน้าพลางเป่าเขาแกะไป โดยมีหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตามมา กองคุ้มกันถืออาวุธเดินนำหน้าปุโรหิตผู้เป่าแตรเขาแกะ และมีกองคุ้มกันระวังหลังอยู่ท้ายขบวนหีบพันธสัญญา เสียงเป่าแตรเขาแกะดังอยู่ตลอดเวลา แต่โยชูวาได้กำชับประชากรไว้แล้วว่าอย่าโห่ร้อง อย่าส่งเสียง อย่าเอ่ยออกมาแม้แต่คำเดียว จนถึงวันที่ข้าพเจ้าสั่งให้โห่ร้องจึงโห่ร้อง ดังนั้นเขาจึงให้หามหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าไปรอบเมืองวันละรอบ หลังจากนั้นทุกคนต่างกลับเข้าค่ายและค้างคืนที่นั่น วันรุ่งขึ้นโยชูวาตื่นแต่เช้า ปุโรหิตหามหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปุโรหิต7คนถือแตรเขาแกะคนละคัน เป่าแตรเขาแกะเดินนำหน้าขบวนหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า นักรบติดอาวุธนำขบวน กองคุ้มกันตามหลังหีบพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะเสียงแตรเขาแกะดังอยู่ ในวันที่สอง พวกเขาเดินรอบเมืองหนึ่งรอบแล้วกลับไปยังค่ายพัก เขาทำเช่นนี้อยู่6 วัน เช้าตรู่ของวันที่7เขาเดินรอบเมืองแบบเดียวกันอีกแต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงรอบเดียว แต่เดินถึง7 รอบ ในรอบที่7ขณะที่ปุโรหิตเป่าแตรเขาแกะ โยชูวาสั่งเหล่าประชากรว่าจงโห่ร้อง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบเมืองนี้ให้เราแล้ว ทั้งเมืองและทุกอย่างในเมืองนี้ต้องอุทิศถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ให้ไว้ชีวิตราหับหญิงโสเภณี และทุกคนในบ้านของนางเพราะนางช่วยซ่อนตัวสายสืบของเรา แต่อย่าแตะต้องข้าวของใดๆทั้งสิ้นที่ต้องอุทิศถวาย มิฉะนั้นตัวเจ้าเองจะถูกทำลายล้าง และทั่วทั้งค่ายของอิสราเอลจะต้องเดือดร้อนและถึงแก่หายนะ แต่เงินทองและเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่ทำจากทองสำริดและเหล็ก เป็นของศักดิ์สิทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และต้องนำมายังพระคลังของพระองค์ เมื่อประชากรได้ยินเสียงเป่าแตรเขาแกะก็โห่ร้องสุดเสียง กำแพงเมืองเยริโคก็พังครืนลงมา ชนอิสราเอลทุกคนบุกเข้ายึดเมือง พวกเขาอุทิศถวายเมืองนั้นแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทุกอย่างในเมืองนั้นด้วยดาบ ไม่ว่าชายหรือหญิง คนแก่หรือเด็ก วัวแกะและลา โยชูวาสั่งสายสืบสองคนนั้นว่าจงไปที่บ้านของหญิงโสเภณี ช่วยนางกับคนของนางออกมาตามที่เจ้าสาบานกับนางไว้ คนทั้งสองที่ได้ไปสืบดูจึงเข้าไปนำนางราหับพ่อแม่พี่น้องและคนของนางทั้งหมดออกมาทั้งครอบครัว และให้ไปพักอยู่นอกค่ายพักของอิสราเอล แล้วชนอิสราเอลก็เผาเมืองกับสิ่งของทุกอย่าง แต่นำเงิน ทอง ภาชนะทองสำริด และเหล็กไปเก็บไว้ในคลังขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่โยชูวาได้ไว้ชีวิตราหับหญิงโสเภณี ครอบครัว และคนของนาง เพราะนางได้ซ่อนตัวสายสืบซึ่งโยชูวาส่งไปเมืองเยริโค นางอาศัยอยู่ในหมู่ชนอิสราเอลตราบจนทุกวันนี้ ในครั้งนั้น โยชูวาประกาศแช่งว่า ผู้ใดที่จะสร้างเมืองเยริโคขึ้นใหม่ ขอให้ผู้นั้นถูกสาปแช่งต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนี้ ผู้ใดวางฐานรากของเมือง บุตรหัวปีของผู้นั้นจะเสียชีวิต ผู้ใดติดตั้งประตูเมือง บุตรสุดท้องของผู้นั้นจะเสียชีวิต เช่นนี้แหละ องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับโยชูวา ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน
พระธรรมลูกาบทที่1หลายคนได้ประมวลเรื่องราวต่างๆที่ได้สำเร็จท่ามกลางพวกเรา ตามที่สืบทอดมาถึงเราจากบรรดาผู้ที่ได้เห็นกับตาตั้งแต่ต้น และเป็นผู้รับใช้แห่งพระวจนะ เนื่องจากข้าพเจ้าเองได้สืบสวนทุกสิ่งอย่างถี่ถ้วนมาตั้งแต่ต้น จึงเห็นควรที่จะบันทึกสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อท่านเทโอฟิลัสที่เคารพยิ่งจะได้ทราบแน่ชัดว่าเรื่องต่างๆที่เรียนรู้มานั้นจริงแท้แน่นอน ในรัชสมัยของกษัตริย์เฮโรดแห่งยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา อยู่ในสังกัดกองเวรปุโรหิตอาบิยา เอลิซาเบธภรรยาของเขาก็สืบเชื้อสายมาจากอาโรนด้วย ทั้งคู่เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ยึดถือบทบัญญัติและกฎเกณฑ์ทั้งปวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่มีที่ติ แต่พวกเขาไม่มีบุตร เพราะเอลิซาเบธเป็นหมัน และทั้งสองก็ชราแล้ว ครั้งหนึ่ง เมื่อกองเวรของเสคาริยาเข้าประจำการ และเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ปุโรหิตต่อหน้าพระเจ้า เขาได้รับเลือกโดยการจับฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิต ที่จะเข้าไปเผาเครื่องหอมบูชาในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเมื่อถึงเวลาเผาเครื่องหอม ผู้นมัสการทั้งปวงที่ชุมนุมกันก็กำลังอธิษฐานอยู่ข้างนอก แล้วทูตองค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาปรากฏแก่เขา โดยยืนอยู่ด้านขวาของแท่นเผาเครื่องหอม เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตนั้นกล่าวกับเขาว่า เสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของท่านแล้ว เอลิซาเบธภรรยาของท่านจะคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อเขาว่ายอห์น เขาจะเป็นความชื่นชมยินดีและความสุขใจแก่ท่าน และคนทั้งหลายจะปีติยินดีที่เขาเกิดมา เพราะเขาจะยิ่งใหญ่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะไม่ดื่มเหล้าองุ่นและของมึนเมาเลย และเขาจะเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่เกิด เขาจะนำชนอิสราเอลมากมายกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของพวกเขา และเขาจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยจิตใจและฤทธิ์อำนาจของเอลียา เพื่อให้จิตใจของบิดาหันมาหาบุตร และให้คนดื้อด้านหันมาสู่สติปัญญาของผู้ชอบธรรม เพื่อจัดเตรียมชนชาติหนึ่งไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เสคาริยาถามทูตนั้นว่า ข้าพเจ้าจะแน่ใจในเรื่องนี้ได้อย่างไร ตัวข้าพเจ้าก็ชรา และภรรยาก็อายุมากแล้ว ทูตนั้นตอบว่า เราคือกาเบรียล เรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า พระองค์ทรงใช้เรามาพูดกับท่าน และให้มาบอกข่าวดีนี้แก่ท่าน บัดนี้ท่านจะเป็นใบ้ตราบจนวันที่สิ่งนี้เกิดขึ้น เพราะท่านไม่เชื่อคำของเรา ซึ่งจะเป็นจริงเมื่อถึงเวลาที่กำหนด ขณะเดียวกันนั้น ผู้คนกำลังรอเสคาริยา และสงสัยว่าทำไมเขาจึงอยู่ในพระวิหารนานนัก เมื่อเขาออกมาก็พูดกับใครไม่ได้ และเนื่องจากเขาพยายามแสดงท่าทางต่างๆแก่พวกเขา แต่ก็ยังคงพูดไม่ได้ คนทั้งหลายจึงตระหนักว่าเขาได้เห็นนิมิตในพระวิหาร เมื่อเขาทำหน้าที่จนครบกำหนดเวลาแล้ว เขาก็กลับบ้าน หลังจากนั้น เอลิซาเบธภรรยาของเขาตั้งครรภ์และเก็บตัวอยู่5 เดือน นางกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำการนี้เพื่อข้าพเจ้า บัดนี้พระองค์ทรงสำแดงความโปรดปราน และทรงขจัดความอดสูของข้าพเจ้าในหมู่ผู้คนไป